สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ วันนี้หวานได้หนังสือมาใหม่ คือลองอ่านดูแล้วเนี่ยอยากแนะนำให้ทุกๆคนนะรู้จักมากๆ ยิ่งช่วงนี้นะคะโควิดระบาดรอบใหม่หวานก็เลยอยากให้เด็กๆเข้าใจถึงเรื่องเชื้อโรคให้มากขึ้นค่ะ โดยหนังสือการ์ตูนเล่มนี้นะคะ จะเล่าถึงวิธีการแพร่กระจายของเชื้อโรค รวมถึงการป้องกันตัวเองด้วยการล้างมือที่ถูกวิธี และการรักษาความสะอาดพื้นผิวโดยรอบดูเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะคะ แต่หนังสือเล่มนี้สามารถเล่าออกมาให้เราเข้าใจได้ง่ายมากๆ ที่น่าสนใจก็คือเขาเล่าออกมาเป็นในรูปแบบของการ์ตูนนิทาน โดยแบ่งออกเป็น ห้า ตอนสั้นๆ ที่สนุกมากๆ เดี๋ยวหวานจะไปเล่าให้เด็กๆฟังกันค่ะ แล้วมาดูกันนะว่าพีต้ากับเพตันจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ไหม ไปค่ะ มามามีนิทานเรื่องใหม่เรื่องหมอเต้า New Normal Man ใครอยากฟังมาเลย
มาเลยตั้งมาคนแรกเนี่ยมาเร็ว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 รู้จักไหมเนี่ย
นี่คือเรื่องว่าหมอต้อน New Normal Man มาจะอ่านให้ฟังมันมีทั้งหมดมีห้าตอน ถ้าเด็กๆทุกคนฟังจบเรื่องนี้ ทุกคนจะต้องรู้แน่ๆว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงในช่วงเวลาที่โควิดมันกลับมาระบาดแบบนี้ดีไหมอ่ะเริ่มเรื่องตอนที่หนึ่ง หมอต้อน New Normal Man อย่าอย่าอย่าเข้ามานะ ไม่นะฉันกลัว พี่จะเรียกคนมาช่วยปุ๊บเด็กที่ไม่รู้จักทำความสะอาดข้าจะส่งเชื้อไวรัสตาแดงไปเล่นงานซะให้เข็ดส่วนข้าจะส่งเชื้อไวรัสอุจจาระร่วงไป ไวรัสและแบคทีเรียแพร่เชื้อโดยการแพร่อาจารย์ผ่านทางอากาศผ่านทาง <coughs> ไอผ่านทางฮัชิวจาม การรับประทานอาหารน้ำมีการปนเปื้อน แล้วหมอต้อนก็มาถึงแล้ว หมดเวลาของพวกแกแล้วเจ้าเชื้อโรค New Normal Man กับพี่อสมมาแล้ว คิดว่าพวกข้าจะกลัวเหรอ เชื้อโรคไม่กลัวเว้ยเฮ้ย แล้วหมอต้อนก็หยิบสบู่ออกมาปุ๊บฟองสบู่พิฆาต พลังสบู่ร้ายกาจมาก เราสามารถหยุดยั้งการติดเชื้อด้วยการล้างมือฟอกสบู่เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเห็นไหมเชื้อโรคตายเลยไหมสุดยอดมากขอบคุณค่ะ หมอต้นว่าไง จิ๊บจิ๊บตอนที่สองถ้าไม่ล้างมือเชื้อโรคจะแพร่กระจาย ผมหมอต้น New Normal Man เป็นซุปเปอร์ฮีโร่แนวใหม่ที่ตั้งใจจะสู้กับพวกเราได้ เพื่อให้คนไทยแข็งแรง
โดยทำงานคู่กับพี่อสม ซึ่งคืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เราทำงานร่วมกันในการให้ความรู้ประชาชนด้านการดูแลสุขภาพ โดยมีโรงพยาบาลวิถีใหม่เป็นศูนย์บัญชาการกลาง
พวกเขาปราบอย่างไร พวกเขาใช้กระบวนท่าปล่อยพลังล้างมือ ปล่อยพลังล้างมือ เย้ เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการติดเชื้อผ่านการมือสัมผัส เพราะว่าการล้างมือต้องล้างให้ถูกวิธีนะคะเด็กๆ ถ้าเราล้างมือผิดวิธีเชื้อโรคไม่ออกนะ เดี๋ยวหนังสือเล่มนี้มีสอนว่าล้างมือถูกวิธีเป็นยังไงรอชม
สนุกด้วย
สนุกมาก หน้าต่อไป กระบวนการท่าล้างมือปราบมาร ใครอยากรู้ว่าต้องล้างมือยังไงถึงจะถูกต้อง เดี๋ยวไปล้างโชว์กันเลย การล้างมือคือการชำระเชื้อโรคในจุดที่เชื้อโรคสะสม โดยเน้นให้ครบทุกจุดสำคัญด้วยท่า Love นี่วิธีการล้างมือที่เขาสอนก็คือพี่อสมกำลังจะบอกว่ากระบวนท่าในการล้างมือปราบมารคือการล้างมือให้สะอาดต้องครบทุกจุดสำคัญได้แก่หนึ่งขั้นตอนของท่า love L L ไหม L มองทางนั้นไม่มีต่อไป O มองทางนี้ไม่เจอ V มองทางไหนถึงเจอ E ในกันที่เรียกว่ารัก เป็นรูปหัวใจ แล้วก็ที่ข้อมือ เนี่ยอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่ามันล้างจริงๆได้ไง เดี๋ยวเราไปล้างมือพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go O baby L มองทางนั้นไม่มีต่อไป O
เหมือน
O
เหมือนปลาเลย
มองทางนี้ไม่เจอต่อไป V V มองทางไหนถึงเจอต่อไป E ในกันที่เรียกว่ารัก แล้วก็หัวใจ รูปหัวใจ แล้วก็ข้อมือ อ่า ข้อมือ ข้อมือ
เออ
เด็กๆ มาม่าจะบอกให้ว่า นอกจากที่เราต้องล้างมือให้สะอาดและถูกวิธีแล้วเนี่ย เรายังต้องดูแลความสะอาดของสิ่งของรอบๆตัวเราด้วยนะ เอามาฟังต่อกันมา แม้เราจะปราบพวกไวรัสแบคทีเรียได้แล้ว แต่ถ้าวิถีใหม่ไม่ถูกปฏิบัติ พวกเชื้อโรคเหล่าร้ายมันก็จะกลับมาอีก เพราะฉะนั้นการ์ดอย่าตกนะทุกคน เป็นยังไงบ้าง ฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว พี่ต้ารู้สึกว่ายังไงครับ หนังสือเล่มนี้มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์
มีประโยชน์เรื่องอะไรบ้าง เขาสอนอะไรเราบ้าง
ต้องล้างมือบ่อยๆ
ต้องล้างมือบ่อยๆใช่ไหม เพราะอะไรทำไมเราต้องล้างมือบ่อยๆ
เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อโรคตัวนี้มันจะมาแล้วมันก็จะทำให้สกปรกแล้วเราก็จะตายได้
อืม แล้วพวกเราเนี่ยคิดว่าถ้าเราจะต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อะทุกคน
ต้องล้างมือ
เวลาที่เราไปล้างมือไม่ได้เราก็ต้องใช้เจลล้างมือใช่ไหม จริงๆการล้างมือให้ถูกวิธีเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าบางทีที่เราไม่มีโอกาสที่จะได้ล้างมือจริงก็ต้องพกเจลล้างมืออนามัยไว้นะคะ แต่ก็ต้องดูให้ดีว่ามีแอลกอฮอล์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า มาล้างมือพร้อมกัน one two three สำหรับหนังสือหมอต้อน New Normal Man นี้นะคะ จะไปแจกตามโรงเรียนต่างๆด้วยนะ จะเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากๆ เพราะว่าจะสามารถช่วยสอนสิ่งที่ยากๆ ยากต่อการเข้าใจของเด็กๆ ให้มันเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดในปัจจุบัน คิดว่ามีประโยชน์ต่อเด็กๆ และทุกๆคนแน่นอนค่ะ อย่าลืมสวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง และล้างมือบ่อยๆ อย่างถูกวิธี ด้วยการล้างมือแบบ L O V E สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย